มันจะกรอกไปนะ
เดี๋ยวนี้เป็นคนเลือกเองอยากกินอะไร
นี่จะเป็นคนอยากกินองุ่นเหรอครับ ก้านออก
นี่ อันเมื่อกี้
ปากเรา
อ้าว ทำไมไม่บอกป๊าป๊าก่อนอ่ะ
ดูได้ไหม
เดี๋ยวดูทางนี้ เดี๋ยวดูทางนี้
ทำงานยังเนี่ยไม่ทำยังเช้าอยู่นั่น
โอ้ตาดู
จอดอยู่
ตาดูอามา
ครับ
เมื่อวานรถคันไหนทำบ้างนะ รถอะไรทำบ้างเมื่อวานอ่ะ
มีโดนตับด้วย มีโดนตับด้วย
ครับ
มีโดนตับด้วยป๊าป๊า
ครับ ไหนไหนมีไหน
ป๊าไปเรา
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ยังไม่ถึงต่างหากหรือเปล่ายังไม่ถึงก็ผ่านไปแล้ว
เมื่อกี้รู้เขาถามไหน โอ้
เรื่องเหรอ
ตานั่งกับมาม่า ตานั่งกับมาม่า
นั่งข้างหน้าเนี่ยลูกนั่งคาซีของจวนไง
ตานั่งกับมาม่า แล้วนั่งกับมาม่า
มาก็นั่งอยู่นี่เหรอคันนี้คันนี้ขับเพื่อนๆดูดิทำไมคันนี้มันขับอย่างเงี้ย
เป็นรถไฟ
ไหน
เนี่ย
ไหนอะ
ไปเรา
ข้างในนู้นเป็นรถอะไร
สรรหาคำพูดที่มันจะพูดคำว่าผ่านไปแล้วนั่นเนาะ ไม่
ต้องมากด ให้พูดไม่ใช่ให้มากด
ทีน้ำเหรอ จะกินน้ำเนี่ย จะเปิดเอง
ไม่เปิดเองแล้วจับดีๆนั่น เดี๋ยวจะไฟเขียวนะเร็วๆ อ่ะรีบกินเลย ว้าเปียกละไฟเขียว
ไม่เอา ไม่เอา
เหยียบอ่ะ
อาบอย
ด้วยนะ ดูเท้าด้วย
อาบอยอาบอยทำให้ดูดิ
ข้ามนะข้ามได้ไหม ข้ามได้ไหม
ด้านเดียวมันจะตก
อีกข้ามนี้มันจะตกเหรอ อุ้ย ฮะ ไม่ตก ปล่อยได้นะเหรอเท้าเหยียบพื้นเหรอ
แม่
เอ้า
แม่ขาอ่อนเลยลูก
เอาอันนี้
ปึ๊บ
จะเอาอันนี้อีก จะอันนี้อีก วันนี้อีก
เดี๋ยวสิให้ป๊าป๊าได้พักบ้างสิ
เออ
ตอนนี้
เดี๋ยวดู
ตอนนี้อีก เอาอันนี้อีก อันนี้อีก
ฮึบ
จะเอาอีก ตัดได้
กัดได้
แดงทุกลูกเลย
อืม
เดี๋ยว
เยอะแยะเลยหวานไหม
หวาน
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ฮะ
ตะเจอดี
อ๋อ หวานเจี๊ยบ
ชอบไหม
เลย
ชอบไหมครับ จนชอบกินสตรอเบอรี่ไหมครับ
เลย
รอยชอบสตรอเบอรี่ไหมครับ
โต
ชอบ